โรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน เป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก นักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า และกลุ่มชาติพันธุ์ลาหู ผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกกาแฟและชาอัสสัม ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนแห่งความสุข เป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น จากวิสัยทัศน์ จึงได้กำหนดเป้าหมายและพันธกิจในการพัฒนาสถานศึกษา เพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัย อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข จึงได้มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ศึกษานโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการจัดการศึกษา เพื่อความปลอดภัยของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โดยมีมาตรการให้โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียน อาคารเรียน และอาคารประกอบ ให้มีความปลอดภัย สวยงาม น่ายน มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนรู้วิธีป้องกันภัยทุกรูปแบบ การสร้างโรงเรียนแห่งความสุข และการสร้างเครือข่ายในการเสริมสร้างความสุขให้แก่นักเรียน ดังนี้ การบริหารจัดการเพื่อสร้างโรงเรียนแห่งความสุข โดยใช้ พี เอส เอ็น จี Model โดยมีจุดมุ่งหมายของสถานศึกษาคือ ความปลอดภัย เรียนรู้อย่างมีความสุข เสริมสร้างสมรรถนะ เพิ่มโอกาสและความเสมอภาค สืบสานอัตลักษณ์ วัฒนธรรม สู่สังคมที่ยั่งยืน จึงได้มีการดำเนินงานตามมาตรการดังนี้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคุ้มครอง และช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดทำคู่มือมาตรการและแผนเผชิญเหตุ การคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย ของโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงิน ดำเนินการตามมาตรการด้านอาคารสถานที่ ผ่านกิจกรรมปรนนิบัติสถานที่ของนักเรียนทุกระดับชั้น ให้บริเวณห้องเรียนและอาคารเรียนสะอาดและสวยงาม ดำเนินการตามมาตรการด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การสร้างปัญญาภายในผ่านกิจกรรมจิตตศึกษา กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมให้สอดคล้องเหมาะสม และมีหลักสูตรที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมวันสำคัญ อาทิเช่น วันคริสต์มาส วันลอยกระทง วันสืบสานประเพณีโล้ชิงช้า ดำเนินการส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะและความสามารถในการแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรม To be Number One ระดับอำเภอแม่ฟ้าหลวง จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ Dance Pre Teenage รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี และรางวัลรองชนะเลิศ To be Idol สร้างเครือข่ายด้านความปลอดภัยกับทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และการเสริมสร้างความสุขผ่านค่ายอาสา การแสดงมายากลโชว์ การสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจและหาได้ยาก สำหรับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร ส่งผลให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก และได้เป็นส่วนสำคัญในการแสดงพิธีเปิดงานสีสันดอยตุง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สร้างความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง และโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง การดำเนินการนี้จะขาดผู้มีส่วนร่วมในชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการสร้างโรงเรียนบ้านป่าซางนาเงินแห่งนี้ ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน